สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กำลังไปกำลังไปเฮ็ดงานอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ จะมาถ่ายคลิปสั้นๆจะพาไปเก็บเห็ดเอาไปฝากอ่าพี่ที่เฮ็ดงานนะคะพี่น้องอยู่หลังบ้านเด้อค่ะนี่ อยู่หลังบ้านเลยค่ะกำลังจะไปเก็บอุ๊ยเดี๋ยวให้เบิ่งทางเห็ดเด้อค่ะปุ๊บหันแบบกระทันหัน คือมันมีกวางอยู่นั่น ตอนนี้สายแล้วเด้แต่ว่า ก็คือแบบมื้อนี้ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นหยุดก็เลยว่าจะเอาไปให้เพิ่นมื้อนี้นะคะเนาะอาจจะสายบ่ค่อยได้เตรียมของหลายก็บ่เป็นหยังเบิ่งค่ะ กวาง กวางเพิ่นมานอนอยู่นี่ครอบครัวเนี่ย เบิ่งค่ะยืนนะมื้อนั้นก็มาก็เห็นอยู่จั่งซี้แหละ ตอนนี้ฝนตกสองมื้อติดกันนะจ๊ะมื้อนี้กับมื้อมื้อวานกับมื้อนี้กวางสี่ตัว <laughs> เพิ่นส่องเฮาไปลูกไปอย่ามากระทืบเท้าใส่เด้ไปมาไม่เก็บเห็ดเด้อล่ะเออไปไปไปขอเก็บเห็ดก่อน ไปแล้ว <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังดอก คือมาเก็บเห็ดซื่อๆนี่ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้นี่เพราะว่ามาให้เบิ่งก่อนแล้วเด้คลิปก่อนๆถ่ายไว้อุ้ยมันบานแล้วเห็นบ่นั่นน่ะ มันถึงเวลากินแล้วเด้โดอุ้ยแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วอีหยังเนี่ยอีหยังมาหุวะเนี่ยอีหยังมาหุวะเนี่ย มันมีโตอีหยังมาค้านน่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มันปีนขึ้นน่ะจ้ะเนี่ยพุ่นฮอยมันไปขุด ขุดลงมานี่โอ้ยตอนนั้นเฮาเบิ่งเนี่ยเฮาขุดไว้ข้างล่างเนาะพี่น้องขุดไว้ข้างล่าง ให้มันแบบไกลๆดิน แต่ตอนนี้มันบานลงไป เห็นบ่จ้ะมันบานลงไปมันก็ติดดินอีกแล้วจ้ะก็สิเอายากอีกแล้วค่ะมันนี้ก็สิเสียเวลาอีกจักหน่อยอยู่เด้อค่ะ เอากันกระตาอันนี้เฮาอีกแล้วจ้ะกระตาอุ้ยก็สิเอาหมองง่ายๆเลยจ้ะเอาก่อนเพราะว่าไปเฮ็ดงานก็สิสายแล้วก็สิเอาตรงนี้แล้วจ้ะแต่แป๊บนึงโอเคบ่ได้ถ่ายกล้องไก่พี่น้องจับแต่กล้องไก่อุ้ยอุ้ยอ่อนคักเลยพี่น้องกำลังพอกิน ถ้ากินเห็ดอุ้ยว้ายพี่น้องเบิ่งเด้อถ้ากินเห็ดอันนี้ต้องกินส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อมันค่อยสิแซ่บแล้วก็มันก็บ่เจ็บท้องจ้ะแบบนี้เบิ่งล่นไปบ่เจ็บท้องค่ะเพราะว่ามันบ่เป็นเอ่อเป็นเส้นใยแข็งนั่นน่ะเส้นใยมันยังอ่อนอยู่จ้ะเนี่ยค่ะโอ้ยพี่น้องตาสะออนแฮงเดี๋ยวๆว่าจะมาเฮ็ดให้แฟนแต่ก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเพราะว่าเมื่อวานก็เฮ็ดงานน่ะจ้ะมื้อนี้ก็เลยมาตัดเอาไปฝากเอ่อที่ทำงานเนาะค่ะเนาะดูค่ะโอ้ยเห็นบ่ส่ำนี้พอกินค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเก็บตรงนี้เด้อค่ะบัดนี้ตรงนี้มันสิดินมันสิติดดินเด้อบัดนี้ข้างล่างเห็นบ่เพิ่นสิใหญ่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะถ้าเราบ่เก็บนี่มันสิบานใหญ่ข้างเทิงเบิ่งจักโตอิหยังมาเหยียบข้างเทิงก็สิใหญ่บ่ดอกเพราะโดนฝนเด้เนี่ย อันนั้นก็บ่ใหญ่แล้วพี่น้องขึ้นราแล้วมั้งเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเพิ่นสิบานไปเรื่อยๆบานไปเรื่อยๆเพิ่นจะเนี่ยข้างละข้างบนเนี่ย บานเห็นบ่ค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สิแข็งค่ะ ถ้าสิแก่เด้ถ้าออกเพิ่นออกสีส้มแฮ่งหลายเพิ่นบานคักหลายเพิ่นสิแก่พี่น้องตอนนี้กำลังดีอยู่จ้ะนี่ เอาไปฝาก พี่ทำงานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะปาดเอาไปให้แฟนเผื่อแฟนอยากเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะนำ ก่อนจักหน่อยก่อน อีกจักหน่อยก่อน อันนี้ตัดรอบที่สามแล้วเด้นี่พี่น้อง ที่สาม ที่สามที่สี่แล้ว นี่โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวค่ะพอละ หัวเบิ่งนี่สั่นข้างล่างเพิ่นก็ยังใหญ่ไปอีกจ้ะ บ่ได้ปาดเพิ่นน่ะโอเค แค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามแฮง นี่เหลือยังเหลือกอบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยสิสายหลายเด้อมื้อนี้สิแม่นไปฮอดบังเฮ็ดงานห้าโมงพุ่นบ่ มันมีอีกบ่องหนึ่งบ่องน้อยๆบานแล้วพี่น้องมันน่ะ ตัวนั้นบานแล้ว เพิ่นขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็บ่ใหญ่จ้ะอันนี้ อันนี้เน่าเสียพี่น้องบ่ใหญ่ กอนี่เป็นกอปีแรกเด้อค่ะที่เพิ่นออกมาพี่น้องเอ้ย ใหญ่แฮงแล้วก็เบิ่งค่ะให้เบิ่งเนื้อเพิ่นชัดๆเลยจ้ะ เนื้อชัดๆของเพิ่นนะอ่อนๆนะ คล้ายๆเอ่อ beef steak อ่า beef steak mushroom นะคะ beef steak เห็ด beef steak อะนะ เวลาคลุกแล้วเพิ่นจะเป็นประมาณนั้นเลยจ้ะ โอเคพี่น้อง บัดนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานกันเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไกลจากบ้านเด้อค่ะเห็นบ่ นกอันนี้เพิ่นไล่กินไก่ซาบิลัมพี่น้องเอ้ย เฮ้ย สายเด้อพี่น้อง ย่างไปส่ำนี้ก็เบิดเวลาหลายเติบเด้ โอเคค่ะเดี๋ยวสิปล่อยคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะช่วงนี้กำลังกลับไปเฮ็ดงานแล้วก็งานอยู่บ้านมันหลาย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็มีเห็ดโมเรล ไว้ตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะเอาเห็ดไป ถิ่มไว้ให้แฟนแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ อันนี้เอาไปให้เพื่อนนำจ้ะที่ทำงานนำแบ่งกันแต่ให้แฟนน้อยนึงค่ะเพื่อเพิ่นได้เฮ็ดหยังตอนนี้เลยหั้นนะ ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดก็จะได้บ่ต้องเสียหลาย ถ้าเด็ดออกมาก่อนมันจะแก่เนาะ โอเคบ่รู้ว่าเพิ่นไปไสนี่ มาสตาร์ทเครื่องอัน ตัดหญ้าไว้ โอเคค่ะพี่น้องพุ่นเหาะคอกไก่เฮาอยู่ข้างเทิง ตอนนี้อากาศอุ่นแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะพี่น้องเบิ่งหมาน้อย <sighs> หวัดดี โอเค